ฟอร์ดิบ็อกเกอร์
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรใช้เก้าอี้ในการรับชมนะครับ โยก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับ อยู่กับผมเกรียนเกมเมอร์คนเดิมนั่นเอง แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Ragnarok Revival นะครับผม
ซึ่งเป็นเกมบนมือถือนั่นเองนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเซิร์ฟจีนนะครับเซิร์ฟเวอร์ของประเทศจีนนั่นเอง เรามาดูกันว่าในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับจะเป็นยังไงบ้างจะมีอะไรบ้างนะครับไปเราไปดูกันเลยดีกว่า มาถึงหน้าแรกนะครับ ตรงนี้ก็จะให้เราแบบว่ามีการสร้างตัวละครนะครับ เราก็จะมากดสร้างกันเลยแล้วกันนะครับ ก็มีตัวละคร 2 ตัวละครให้เลือกนะครับ ชายกับผู้หญิงนะครับ เราก็ตั้งชื่อว่า คูแล้วกันนะครับ โอเค บวกเลย ดันนี้ ดันหมีน้อย เอาละตอนนี้ ฝั่งเรามีคนมาช่วยนะครับ ฝั่งนู้นก็มีน้องหมีมีอะไรต่างๆนะฮะโอเคเราก็บวกไปแล้วกันป๊าบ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 ช่วยกันบวกครับนี่มัมมี่บอกปล่อยพลังแป๊บที่ปากหอม จะทำให้แบบว่าติดพิษนะฮะโอ้โหทางฝั่งนี้ก็สั่นกระดิ่งครับฟาดเข้าไป damage รุนแรงมากฮะ สุดยอดเลยพี่หมีถึงกับบอกผมยอมแพ้แป๊บหมีใหญ่กับหัวใจสาวน้อยมาแล้วครับ ตอนนี้ ฝั่งเราเป็นไงครับปล่อยพลังนี่งูฉกเขาเรียกตามด้วยนี่กรงเล็บนรสิงห์ ทีม all star ปารีสมาก เหมือนเป็นแบบว่า summoner มาคอยช่วยเรานะฮะโอ้โหดูดิ หืออย่างโหด เลเวล2เลยจ้าเอาล่ะหลังจากที่เขาช่วยเราเสร็จแล้วเขาจะให้เราทำอะไรต่อให้เราเลือกนะฮะว่าจะเอาอะไรใส่บนหัวนะฮะ มีแมวนะครับมีกระต่ายมี มีโปลิงนะครับเหมือนขี้เลยผมเอานี้แล้วกัน เรียบร้อยมีการให้เราคลิก item นะครับใส่ลงไปในหัว เรียบร้อย เรียบร้อย ลุยกับดันต่อไปนะฮะดันนี้นี่รู้สึกคู่ต่อสู้จะเป็น ผู้หญิงนะครับกับนกอินทรีนะฮะ โอเคอันนี้เราเลือกลุยกับทีมของเรานะครับมีคาถามีกราดนะครับแล้วก็มีจอมเวทนะ <coughs> นี่ไงจอมเวท2คนด้วยเป็นไง เราเดินไปทำไงครับต่อยเดินเข้าไปต่อยฮะ นักธนูปล่อยธนูยิงมาสไลด์ครับตามด้วยยิงซ้ำปงมูปงปง ฝั่งเราทำไงครับฝั่งเราทำไง นี่ใช้ดาบใช้ พลังโล่ป้องกันนะครับ <coughs> แอสซัสซินบอกไม่ไหวแล้วนี่ warp มาข้างหลังตามด้วยนี่เขาปล่อยพลังใส่จอมเวทครับนี่ เชดโดเกือบตายฮะ เราว่าไงครับจอมเวทเราปล่อยพลังเหมือนกันครับกางเขนศักดิ์สิทธิ์นะฮะทำลายพลัง damage อย่างควบตามด้วยมาครับคนนี้ครับนี่ damage ครั้งที่2ฟาดไปอีกทีนึงเอ้ยปล่อยพลังไฟครับจอมเวทรักษากับจอมเวทพลังแบบโจมตีอย่างเดียวนะครับกาดเราไปนะครับตอนนี้ฟันยับครับผมนี่ไงนี่ไงนักหนู จะไปสู้กาดอย่างเราได้อย่างไร ได้สมบัติมาแล้ว สุดยอด สุดตรงไปเลย ฮะเวล3ลองมาดูตรงนี้ดิรูปไข่เหมือนจะฟัก อะไรสักอย่างโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาเว้ยไข่แตกมาเป็นโอ้โห เป็นเพนกวินนะครับจอมเวทหรือเปล่าเฮ้ยมี story นะครับเป็นเรื่องราวนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าหมู่บ้านจะโดน โจมตีอย่างหนักหน่วงนะฮะให้เรากดคลิก item โอเค อันนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านนะครับแต่เป็นหมู่บ้านที่มีฝนตกด้วย มีการให้เลือกนะครับว่าจะเอาอะไรยังไง โอ้โหเปลี่ยนเป็นสายแบบ ดาบโล่ดาบอะไรได้ด้วยเจ๋งเจ๋งเอานี่แหละ เรียบร้อยครับอันนี้คือสายอาชีพที่เราเลือกนะครับเป็นนักดาบใส่โล่ด้วย ไฟไหม้ต้นไม้เลยตัวนี้มันปีศาจนะเนี่ย แกคือวายร้ายเหรอก่อนหน้านี้ยังมาช่วยฉันอยู่เลย อ๋อใส่ปีกผีเสื้อนะครับปีกแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย มีความสตรองครับผม เป็นกุลสตรีที่ดีงามต้องใส่ปีกผีเสื้อค่ะไอ้ใส่ปีกผีเสื้อ เรียบร้อย ได้เวลาบวกดันนี้แล้ว บวกไปดันนี้ มีคนมาช่วยครับ นี่เลยนกคู่ของเราไปเลย go go นกคู่ปล่อยพลังไปนี่เป็นไงนกคู่เรามีพลังจอมเวทนะฮะ อันนี้ตัวกระดิ่งที่เราเจอกัน นี่ไงปล่อยพลัง automatic เข้าไปครับนี่เรียบร้อยจอมเวทตายหมาป่าว่าไงโดนฟ้าผ่าไปทีนึงฮะ โอเค เรียบร้อยครับ ฝั่งเรานี่ level up ไปเลยนะฮะ ได้ทั้งหมด5ดาวนะครับ เวล4คนเดิมเพิ่มเติมคืออะไรวิ่งมาแล้วนี่ไงต้องหมีโดนผ่าไปทีนึงเป็นไงล่ะจอมเวทเรานี่ปล่อยฟ้าผ่าแบบแค่เอา คาถาโขกเฉยๆ ไม่เท้าไม่เท้าสวัสดีพี่เสือ ว่าไงนี่ไงโดนไปทีนึงตามด้วยนี่ปล่อยพลังหนักหน่วงดีไหมล่ะเจ็บดีไหมคันดีไหมโอ้โหยังไม่ทันได้เดินเลย แม่งเอ้ยลุงนกฮูกนี่โหดจริง ลุงนกฮูกเวล3เลยนะครับสุดยอดเลยลุงนกฮูกเราปั๊ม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 เรียบร้อยเรามาถึงจุดนี้แล้วเราก็จะไม่บวกก็ไม่ได้ขอให้เป็นลุงก็เถอะนี่ไงโดนไปก่อนดอกนึงนี่ฟ้าผ่าเรียบร้อยเลยชิบหาย อ้าวพ่อบ้านสวัสดีครับ นี่ไงชาร์จใส่พ่อบ้านตามด้วยนี่ปล่อยพลังตายหาเรียบร้อยยังไม่ทันได้เดินไปเลยนักดาบบอกกูผิดอะไรกูยังไม่เดินเลย สวยๆครับสวยๆเรายืนสวยๆเป็นผีเสื้อนะฮะ level up เลยใช่ไหมนี่สุดยอดเวล6เลยไปครับ Go Go Power Ranger รู้สึกว่าต้องเวล25ถึงใช้อันนี้ได้ตอนนี้ใช้ auto ได้ก็โอเคละ ตีไงปล่อยโล่ปล่อยโล่นี่ มีนกคู่อยู่เป็นเพื่อนสบายใจกว่าเยอะ นะจอมเวทสาวด้วยเป็นไงล่ะมีโปลิงอยู่เป็นเพื่อน ตีฟันโปลิง <coughs> ทำไมโปลิงมันตายยากจังวะ <coughs> โดนหนักเหมือนกันครับงานนี้นี่ไงสวยๆพาโอ้โหไม่ตายไปฮะ โปลิงยิ่งเจ็บยิ่งตัวไหนใหญ่ขึ้นนะฮะรู้สึก ตัวใหญ่ขึ้นจริง เอายังไงครับแตกครับ เรียบร้อย ชนะครับ นกฮูเลเวล4อีกแล้วสวยๆจบแบบสวยๆอินดี้อะไรเงี้ย นี่ สุดยอด ตอนนี้เราน่าจะได้นักผจญภัยเพิ่มอีกคนหนึ่งนะฮะ สุ่มได้เพชรเต็มกระเป๋าเลยเรากดไปที่โปลิงตัวนี้นะครับ เราก็ได้โปลิงมาช่วยแล้วอันนี้เหมือนจะเป็นรับของพิเศษหรือเปล่าในแต่ละวันปะ รับของฟรีในแต่ละวันนะครับอันนี้เป็นเมดนะครับ รู้สึกจะทำภารกิจให้ได้ครบก่อนเหรออ้าวไม่ใช่นี่หว่า รับเพชรได้เลย อันต่อมาเป็นการต่อสู้นะฮะ เฮ้อ เออเฮ้อ เออเฮ้อของดีทั้งนั้นเลยแหลมโบ้เลยสุ่มเงินเหรอ โอ้โห ได้เท่าไหร่เท่าไหร่หนึ่ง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 เอาหนึ่งแล้วหนึ่งแล้วไงต่อหนึ่งแล้วแปดแล้วแปดแล้วอะไรอีกแปดแล้วอะไรอีกโอ้โห185เพชรนะฮะโอ้โหโคตรจีเนียสตุ่มเหรอหรืออะไร ไม่เราทำอะไรอ๋อรับนะครับ อันนี้เป็นบันทึกประจำวันไหมครับใช่ใช่นี่เป็นบันทึกประจำวันวิ่งไปเลยนี่ไงบวกบวกโบลิ่งบอกสายป้องกันอยู่แล้วนี่ไงโดนจอเวทของลุงเข้าไปนี่เรียบร้อยตายครับผม ตายยังเขียด ฝั่งนี้ท่าทางจะหนักนี่ไงบวกบวกว่าไง ไอ้ทำร้ายเหรอโอ้โหฟันโปลิงเราโปลิงบอกกูไม่ยอมแพ้หรอก โดนไปพวกนักธนูใช่ไหมนักธนูเหรอเจ็บหนักเลยสิจ้าชั่วโมงนี้ บอกแล้วว่าอย่ามาเยี่ยมกับพี่ พี่ไม่สู้แต่ถ้าพี่สู้ขึ้นมาน้องตายแน่ๆ โอเคเวล8แล้วนะครับว่าไงครับบอสมาในเวลาลุยโอ้โหมีหนังสือพูดได้ครับ ไม่ใช่หนังสือพูดได้มันเป็นหนังสือกินคนแล้วทำไมมันมีโล่แบบว่าชุดเกราะโครงกระดูกแต่ไม่มีคนอะไรเงี้ย เฮ้ยทำไมมีผีอยู่ตรงนั้นแต่เอาใช่ไหมครับจัดไปครับผมนี่ไงโดนไปทีนึง หนังสือพูดได้อะโดนไปครับนี่ไงเกือบตายนี่มีการปล่อยผีฮะปล่อยผีผีไม่ปล่อยเรียบร้อย เป็นเหมือนซอมบี้ซะมากกว่านะฮะแต่ก็ตายขนาดไปแล้วน่าสงสาร โอนะโอนะลุยต่อครับผมนี่มีโปลิง2ตัวนะโดนผ่าเลยนี่ไงโปลิงกับโปลิงโขกกัน ไม่รู้มันเรียกโปลิงหรือโปโปลิงนะฮะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนี่ เอาบวกเฮ้ยผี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 มีผีหลายตัวด้วยนี่โปลิงโขกผีบอกเฮ้ย <laughs> นี่ครับ ลดค่าพลัง damage นะฮะแต่ไม่เป็นไรฟันปาก เรียบร้อย ชนะเว้ยชัยชนะที่ยิ่งใหญ่มักจะอยู่กับเราเสมอ นี่นี่นี่เต็ม speed ลุยครับผมนี่ ไม่เป็นไรลุงไม่ต้องห่วงนะผมจะช่วยเองฟันปั๊บ ยังไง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  นี่ไงเจอโล่เข้าไปนี่ฟันจึก ว่าไงครับว่าไงครับ มีแต่คนใช้เวทเว้ยโบลิ่งบอก ไม่เป็นไรครับผมไม่ตาย นี่ไงผ่าแม่มเอาเฮ้ยผีออกจากรูปว่ะตกใจเลยเมื่อกี้ เฮ้ย ผ่านครับผม โอ้โห มีการแบบว่าเมืองเริ่มกลับมานะครับหมอกควันเริ่มหายไป นะฮะอะไรหลายอย่างเริ่มกลับมาดีขึ้น อันนี้คือสุ่มกล่องนะครับมาสุ่มกันดีกว่า ป๊าบ ได้เหมือนลูกอมอะไรทุกอย่างมาฝั่งนี้มีถ้วยรางวัลอีกแล้วนะครับถ้วยรางวัลที่เราได้รอบนี้ โอ้โหปลดล็อก achievement นะครับเยอะมากเลยมีการ ซ่อมแซมของหรืออะไรต่างๆด้วยนะฮะ อันนี้คือเหมือน ทำ quest แรกสำเร็จ นะฮะที่ผมเดาๆนะ จัดไปครับมา คนไหนจะชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่โดนเดินมาแบบ slow life ปาก เลือดหาย มายังไงโอ้โห รอบนี้มันตัวอะไรวะเนี่ยเหมือนนางพญานะครับนางพญาผึ้ง ผึ้งก็ไม่ใช่ตัวอะไรวะเนี่ย เอ้ยมีอาวุธด้วย เหมือนม้าอยู่ในขอนด้วงนะฮะนางพญาด้วงโอ้โหเชดโดติดสถานะเลือดนะครับลดรัวๆแต่อย่างน้อยเราก็ชนะครับ ได้ลุงนกคู่ช่วยไว้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับลุงนกคู่ level up ไปเลยไปแล้ว go go Power Ranger นี่ไงนี่ไงปล่อยน้ำแข็งทำไมตัวน้ำแข็งมันน่ารักจังอะอยากได้อะเอามาเลี้ยงได้ไหมอะ โอ้ทำไมเราไม่ได้ตัวนี้แทนโปลิงอะไรเงี้ยดูดิหมาป่าตัวบอสแม่งโคตรน่ารักเลยอะ อยากได้บ้างอะทำไม ไม่ได้ก็ฆ่าแม่งมันปล่อยน้ำแข็งด้วยเห็นเปล่านี่ไงโอ้ตีมันไปได้ที่ไหนล่ะนะบะฟันไปดิเอ้ยมันปล่อยพลังโอ้โหมันฆ่าโปลิงเราโอ้โปลิงเราโคตรทรหดอดทน นี่ไงหมาป่าเราตายไปแล้วครับ อย่างน้อยเราก็เลเวลเกือบ up นะฮะแล้วก็ quest นี้จะได้กี่ดาวครับได้5ดาวเต็มที่นะครับได้เพชร10อัน ได้เงินประมาณ 26,000 นะครับ แล้วก็ได้ลูกบอลในนี้มาแล้วเข้าสู่สมรภูมิแล้วโอ้โหมาถึงเพื่อก็เจอหนังสือ พูดได้เลยฟันเชาะ โบลิ่งบอกช่วยโคก มา นี่ไงเขาจากไม้สารเตี้ยมันเหมือนลิงคิงคองหรือตัวอะไรสักอย่างนะฮะแต่มีงูอยู่ข้างหลัง ตีไงดูท่าพ่นขี้เปียกนะฮะติดพิษมันไปแล้วนะครับน่าจะลดเลือดนะครับหรือว่าลดค่าพลังนะครับการโจมตีอะไรอย่างนี้ปะ นี่ไงผีออกจากรูปอีกแล้วโอ้โหอย่างน้อยก็รอดครับปลอดภัยได้ก็ยังดีลุยครับผมชั่วโมงนี้ต้องลุยเลยครับใจไม่มาแต่ว่าโอ้โหฝั่งนู้นเขาก็มีฝั่งกรรมเทพแผงสอนก็มาตายไปแล้วคนหนึ่งปรับปุ๊บล่วง มา โอ้โห มังกรจริงๆมังกรสามหัวด้วยเฮ้ยไฮด้า วันนี้นะเจ้าพวกโง่ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลยพวกแกกล้ามาเหยียบฐานฉันเหรอรู้จักไหมฉันคือเฮ้ไฮด้าพวกแกต้องยอมแพ้เข้าใจไหมไอ้พวกไพ่ มาเราจัดการครับด่าพวกไพ่เหรอ มาดิมาเข้ามา ยังไงตีฟันไปทีนึง ปล่อยพลังโอ้น็อกเลยเว้ยชิบหายเอ้ยมันปล่อยพลังอะไรโอ้โหโจมตี damage ดุมากทำไมทำอย่างนั้น คือฝากไว้ก่อนนะไอ้พวกไพ่ ฝากไว้อย่าลืมเอาคืนด้วยนะ เอ้ยไอ้พวกชั่ว ชั่วแค่ไหนก็ไม่ชั่วเท่ามึงแล้ววะ <laughs> โอเคครับผ่านนะโอ้สุดยอดจริงๆเกมนี้ อ่ะ ได้ของเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะลูกแก้วกลมๆนี่เก็บไว้เนี่ยช่วยอะไรเราได้เยอะอยู่
Go Go Power Ranger ดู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  Go Go Power Ranger นี่
อย่าโปลิงโคกไปทีนึงลูกนั่นแหละดีมากครับตอนนี้เราได้สายแบบว่าช่วย support แล้วหิวลงหิวเลือดอะไรเงี้ยมันน่าเกลียดอะดูดิ สวัสดีนะจ๊ะพวกเงินฉันจะกัดแกจะ แต่พวกแกไม่ อ้าวเฮ้ยตายโง่ๆเลยอะ ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยแม่งเอ้ยอยู่ดีก็ตายแล้วอะไรวะ สะเทือนใจทั้งวงการนะฮะ โคตรมีความอลังการงานสร้าง
หล่อแบบนี้นี่พี่ชอบเลยอ่ะมาเลยจะตุ๋ยให้หมดเลยนี่ไงพวกแกตายไปซะโอ้ยตายเป็นพวกที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะกระดูกก็ไม่มีนี่ดูคนหล่อนี่โอ้โห ดูหน้าตาดีมากเลยอะแกเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้วเดินมาอย่างหล่อเลยแต่หุ่นยนต์พวกนี้ไปถอยไปพวกอีกระดูกโอ้หล่อมากอยากเข้าไปฟันจึกโอ้ยแจ็คซี่อุ้ยตัวใหญ่ขึ้นด้วยแกตายแล้วโปลิงโคไปลูกนั่นแหละน่ารักมาก เฮ้ยหล่อแล้วยังแบบหน้าคมอีกอะอยากจะได้เข้าร่วมทีมอะไรเงี้ยสนใจไหมทีมเกย์ออสตาบารีอะไรเงี้ย โอ้โห น่ารักกุ้งกิ้ง เวลเราก็อัพอีกแล้วนะครับแหมบอกแล้วว่าเห็นผู้ชายหล่อๆนี่ไม่ได้เลย หัวใจนี่ขึ้นมาเป็น4ดวง5ดวงเลยโอ้โห5ดาวเลยแล้ว
โอเคครับก็สำหรับเกมนี้นะครับก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับที่ผมเอามาให้ดูกันนะครับซึ่งก็จะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับกำลังจะมีมาเปิดในเซิร์ฟไทยนะครับกับ Ragnarok Revival นะครับก็ติดตามกันให้ดีนะครับรับรองว่าสนุกมันเหมือนเซิร์ฟจีนแน่นอนครับผมโอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคราวหน้าครับบ๊ายบาย